สวัสดีครับ วันนี้มาเปิดคลิปที่ อยุธยาครับเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเรือชินเฮง อ๋อจ่าบัตรครับจ่าบัตรยี่สิบบาท อันนี้ก็ชิมก๋วยเตี๋ยวเรือมาแล้วนะครับ อันนี้คุณแม่ก็ ซื้อโรตีสายไหมนะครับเนี่ย
ไปฝากค่ะ
ซื้อไปฝาก
ซื้อไปฝากแก
ญาติๆครับ อิมบังลอนครับเนี่ยอ๋อ เคยชิมแล้วนะครับอร่อยครับ วันนี้พาลูกสาวมา
ไม่ได้สั่งอะไร
ทำงานที่อยุธยาครับ
สั่งอะไร
ยังไม่มา แถวนี้ร้านอาหารเยอะเลยนะครับ
สาวก็มาถ่ายทำ
เขาถ่ายเสร็จแล้วเหรอครับ เขาเขาถ่ายยังใช่ไหม เขาถ่ายยัง ถ่ายเสร็จแล้ว อ๋อ แล้วจะอืม แล้วเราก็จะถ้าเขาถ่ายเสร็จแล้วก็จะเดินทางต่อแล้วนะครับ เดินทางไปไหว้พระ อ๋อนี่เขากำลังทำโรตีนะครับดูดู ดูวิธีการทำครับ จอดรถทิ้งไว้ตรงนู้นนะครับ ฝั่งนี้ก็ ที่เราเข้ามาทางเจดีที่อยู่วงเวียนเจดีครับเจดีนักเลงแล้วก็ กลับรถลอดใต้ผ่านมาครับถ้าเราจะ ไปดู โบราณโบราณสถานเราต้อง เข้าเมืองอีกทีหนึ่งเข้าไปทางในเมืองครับ อันนี้ก็จอดรถทิ้งตรงนี้ครับฝากเข้าไว้ ฝากเจ้าของร้านกาแฟไว้ครับเนี่ย ครับตอนนี้ก็ มาไหว้พระที่ที่ วัดกล้วยครับ วัดกล้วยนี่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปดู ที่ไหว้พระไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ แล้วรอคุณแม่เข้าห้องน้ำก่อนครับ เลยก็ บรรยากาศก็สดใสเลยครับ แดดร้อนนิดนึง แต่ลมก็เย็นดีครับ แต่จะพาเดินไปดูริมแม่น้ำเจ้าพระยาโอ้ แม่น้ำป่าสักครับ เห็นที่เขาบอกกันนะครับ ลูกสาวเขา ไปทำงานต่ออยู่เลยมารอว่าจะไปหมู่บ้านญี่ปุ่น ถามคุณป้าก่อนว่าหมู่บ้านญี่ปุ่นเป็นยังไง คุณป้าหมู่บ้านญี่ปุ่นไปทางไหนเนี่ย
อ๋อ
บ้านญี่ปุ่น
คุณคุณตรงไปเลยนะเดี๋ยวอ่ะฝามือเลี้ยวฝามือนะ
ตรงไหนไกลไหมป้า
ไม่ คิดว่าไม่ไกลฮะวัดพนัญเชิงอ่ะคุณไปวัดพนัญเชิงแล้วเลยวัดพนัญเชิงไปนิดนึง
อ๋อต้องไปไปนี่แหละ
อืมฝามือพอพอพอไปถึงทางเลี้ยวปุ๊บคุณฝามือเลยจะไปวัดพนัญเชิง
อ๋อ ถึง ตรง ตรงทางรถไฟใช่ไหมคุณป้า
อืมไม่ต้องข้ามนะ
เอาเราเลี้ยวขวา
เลี้ยวฝาเลย
อ๋อครับครับครับ
เลี้ยวเลี้ยวฝาแล้วก็คุณก็นั่นแหละเลยวัดเชิงไปหน่อยก็หมู่บ้านญี่ปุ่น
อ๋อ ครับครับขอบคุณมากครับคุณป้า <laughs> มาผิดทางเลย
ไม่เป็นไร
เลยได้มาได้
นิดนิดเดียวเอง
เลยมาได้เลยได้มาไหว้พระที่นี่ครับคุณป้า
ได้
<laughs> เลยมาเลยมา
ไม่ไกลหรอกไม่ไกลหรอก
ครับครับครับ
เลยเลยวัดพนัญเชิงนี้
อันนี้แม่น้ำแม่น้ำป่าสักหรือป้า
ใช่จ้ะ
อ๋อครับ
แม่น้ำป่าสัก
ตอนนี้ก็มาอยู่ ท่าน้ำวัดกล้วยครับ <laughs> อืม
อนุญาตถ่ายลงนะคะ
แม่น้ำป่าสักครับ
ไม่ตะเกียบ
วัดกล้วยครับ ไม่เคยมาครับตรงนี้ ถ้าออกไปตรงนู้นก็ไปวัดพนัญเชิงเรือ เรือโยงกำลังลากกันมาครับ เดี๋ยวพาไปดู หลายๆที่ครับวันนี้ นะ
อ๋อ
หมู่บ้านญี่ปุ่นต้องเลี้ยวขวา ตรงที่สามแยกก็เลี้ยวมาต้องเลี้ยวขวาไม่ใช่เขาไปรอแล้วเขาไม่เจอเราเปล่า
ไม่เดี๋ยวเขาก็โทรมา
อ่า
เขาโทรมาไม่ไกล
อ่า ถ่ายนะถ่ายบรรยากาศ
เดี๋ยวก็ซื้อ
โอ้ไม่ซื้ออาหารไม่ปลาคุณแม่หน่อยปลาเต็มเลย ปลาตะเพียนหางแดงครับ เย็นสบายดีครับ ท่าน้ำวัดกล้วย นี่เห็นเรือวิ่งแวบๆมาคันลำหนึ่ง
ฮัลโหลจ้า อ๋อเอางั้น งั้นหนูก็งั้นหนูก็กลับมาที่เดิมแล้วกันนะรอที่เดิม โอเคจ้ะ โอเคจ้ะที่ร้านไอ้โรตีอะนะลูกนะ โอเคได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะได้เนี่ยแม่กำลังไปแล้วลูก
แม่อยู่วัดกล้วยอยู่ อ๋อเรือมาแล้วครับ มาลำเดียวครับไม่ได้ลาก
ไม่ได้จ้ะ
จ้า
วันนี้รวยจ้าวันนี้รวยวันนี้รวยค่ะ
วันนี้รวยนะวันนี้รวย ครับเราจะได้กล้วยๆครับวัดกล้วย อ่ารุ่นเรือลำนี้กำลังมาครับ อันนี้ก็อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเนี่ย ใช่ แม่แม่น้ำเจ้าพระยาน่าจะใช่นะครับตรงฝั่งนี้ ในวัดอะไรครับเนี่ย ยังไม่รู้นะครับไม่เคยมานะแต่นี่มีเรือข้ามฟากด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ วัดพุทธไทยสวรรค์นะครับ ก่อนจะเดินทางกลับบ้าน หาไหว้พระก่อน เดินเดินไปก่อนแม่เดินไปทางนู้น นู่นข้างในนู่นเดินไปข้างใน นู่น อันนี้ก็อยู่ริมน้ำริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับเนี่ย โอ้เนี่ยจะโบราณน่าจะเก่าแก่นะแม่เนี่ย วิหารเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
วันนี้พามาดูเมืองกรุงเก่าครับ พระนครศรีอยุธยาอยุธยา อืม อ๋อ บรรยายไม่ถูกเลยครับเนี่ย สวยงามมากครับ อืม ให้ภาพบรรยายนะครับ ความเจริญรุ่งเรืองสมัยกรุงศรีอยุธยา ยิ่งใหญ่มากเลยครับวัดพุทธไทยสวรรค์ครับ โอ้ตรงนั้นน่าจะเป็นพระนอนครับมองไปไกลๆนะ
嗯，我只是知道泰国，泰国的这个就是
โอ้มุมนี้สวยมากเลยครับเนี่ย เนี่ย ไปไหว้พระนอน เดี๋ยวพาเดี๋ยวจะพาไปไหว้พระนอนครับ ฝั่งนู้นมีวิหารสองหลังครับ ที่ยังสมบูรณ์นะครับฝั่งนี้ก็ เท่าที่เท่าที่เห็นนี่นะครับสภาพ เดี๋ยวพาไปดูครับ
ขึ้นได้ลูก ขึ้นได้ลูกเมื่อกี้เขายังขึ้นกันเลย มีที่ลง มีที่ลงด้วยดี
มาไหว้หลวงพ่อในโบสถ์นะครับเนี่ย ก็ สามองค์ หลวงพ่อวัดพุทธไทยสวรรค์ครับ เขาไม่เขาไม่เข้าไปนั่นนะครับ ให้ไหว้ข้างนอก นี่ก็ไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับมาขอพรขอมือหลวงพ่อ นะ ก็เดินทางกลับแล้วนะครับมาไหว้ ไหว้หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ที่วัดพุทธไทยสวรรค์ครับ เราจะเดินพาไปดูริมแม่น้ำหน่อยครับ อันนี้ก็เป็น อนุสาวรีย์นะครับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สมเด็จพระนเรศวรมหาราชครับ สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งพระเจ้าอู่ทองครับ อันนี้ก็คือสมเด็จพระเอกาทศรส พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ สาธุสาธุโอ้ลูกหลานมีบุญที่ได้มา กราบ พระมหากษัตริย์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณวัดพุทธไทยสวรรค์ครับ ไม่เคยมาเลยครับ อันนี้ริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับ โอ้เรือโยงกำลังมาเลยครับน้ำไหลแรงมากเลยครับเนี่ยตะกี้ไปอยู่ตรงแถวโรงพยาบาลครับ ที่มีร้านอาหารริมแม่น้ำครับนี่ นี่มันก็เลาะมานี่ครับเนี่ย ฝั่งเนื้อจะเป็นร้านอาหารครับ ครับบ่าวอุดรทะเลบัวแดงก็ ขออนุญาตจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ วันนี้ก็ได้พามาชม มาไหว้พระ วัดสมัยกรุงศรีอยุธยาครับอยุธยา วัดพุทธไทยสวรรค์ครับ ก็ขอ อนุญาตจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวอุดรทะเลบัวแดงด้วยนะครับ สวัสดีครับ